สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะยามบ่ายยามเย็นวันนี้นะครับนะพบกับผมนะฮะพระเครื่องแบ่งปันนะครับนะวันนี้มีนะครับเหรียญหลวงปู่จือนะครับรุ่นดวงดีครับนะโอ้โห ก่อนจะหาไม่ได้ครับรุ่นดวงดีนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมณเวลานี้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ แล้วก็หายากจะสร้างน้อยนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะฮะอย่างที่พี่ๆทราบกันอยู่นะครับนะชื่อรุ่นนี้มาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับนะรุ่นดวงดีครับนะวันนี้ได้เมตตานะฮะจากหลวงปู่มหาศิลานะครับนะมาเป็นชื่อรุ่นของหลวงปู่จือนะครับนะเป็นรุ่นดวงดีครับนะฮะวันนี้ได้มาเพียงแค่10 องค์เท่านั้นพี่นะฮะวันนี้ได้เพียงแค่10 องค์เท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะฮะถ้าหากสนใจรายการไหนนะฮะพี่สามารถติดตามติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะมีเพียงแค่10 องค์ใครไวใครได้นะครับสำหรับวันนี้ครับมารับชมรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1นี่ครับโอ้โหพี่ดูเหรียญนะครับพี่ดูเหรียญนะฮะสะท้อนอย่างนี้นะฮะจะดูยากนิดนึงนะฮะเพราะเหรียญเงามากนะฮะเพราะเหรียญสวยเงางามมากครับนี่ฮะรายการนี้ นี่ฮะ ต้องบังไว้เลยฮะ เหรียญสวยจริงๆครับพี่นะครับเหรียญสวยจริงๆครับรายการนี้ครับเนี่ยฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสตะโลหะฮะจัดสร้าง399องค์เลข code number 4เลข code number 50หรือ40นะครับผมขออนุญาตนะฮะดูกล้องให้พี่น้องนะครับนะฮะผมขออนุญาตดูให้นะฮะ ชูเลข code number นะครับ เลข code number 50ครับใน เลข code number 50พี่นะฮะโอ้โหพี่ดู นูนนูนคมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ นูนนูนคมๆแบบนี้ครับเหรียญดวงดีพี่ นี่ฮะ สุดจัดนะครับพี่ดูจีวร พี่ดูจีวรแล้วกันนะฮะรุ่นนี้พี่ดูจีวรครับเป็นริ้วเลยพี่ นี่ฮะจีวรมีลายเนื้อผ้าด้วยนะพี่นะรุ่นนี้จีวรมีลายเนื้อผ้าด้วยครับเนี่ยรายละเอียดพี่รุ่นดวงดีครับนะวันนี้ครับ350 บาทนะครับเนื้อสตะโลหะรุ่นนี้ราคาค่อนข้างที่จะนะฮะกำลังดีครับนะแล้วก็นะพอจับต้องได้พี่นะฮะรุ่นดวงดีเนี่ย นี่ฮะโอ้โหเนื้อสตะนะครับตอกสอ นี่ครับอย่างเนื้อกระไหลเลยพี่นะฮะเงามากนะฮะเนื้อสตะรายการที่1 350 บาทครับ ต่อมารายการที่2ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสตะอีกหนึ่งองค์พี่นะฮะรายการนี้เลข code number ครับ299นะครับเลข code number 299พี่ตรงนี้ นี่ฮะ สวยมากนะครับสวยมากนะครับโอ้โหพี่ดูฮะ นะฮะพี่ดูจีวรนะครับนะพี่จะรู้เลยว่ารุ่นนี้นะ ใส่ใจ ยังจีวรนะครับเนี่ย โอ้โหเงาจัดสะท้อนเลยพี่นะครับรายการที่350บาทเหมือนกันนะครับนะ350บาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าพี่เอา2องค์ก็ได้นะครับลดได้600นะฮะแบ่งให้ นะครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาแดงลงยาจีวรครับเลข code number พี่ เลข code number หมายเลข88ครับโอ้โห นี่ฮะตอกปอชัดเจนครับ ตอกปอชัดเจนครับเนื้อปีกเครื่องบินครับ เลข code number 88ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่โอ้โห ลงยาแดงครับยังสวยพี่นี่ฮะ พี่ดูรอยคุยนะฮะรอยคุยรอยนะฮะนี่ครับพี่ดูหน้าของปู่นี่ครับ ดูครับพี่ดูฮะ นี่ฮะ ทำเหมือนมากพี่นะฮะที่แบบต่อจุดรอยจุดอะไรเงี้ย โอ้โหพี่ นี่ครับพี่ดูจีวรนะครับ ลายเนื้อผ้าครับ โอ้โหเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะ นะที่สวยจริงๆครับรายการนี้ปีกเครื่องบินนะฮะรายการนี้ปีกเครื่องบินนะครับ450บาทครับรายการนี้450บาทนะครับรายการนี้ครับรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4ฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งต่อ9รอบลงยาจีวรจัดสร้าง299เหรียญครับโอ้โหพี่ นี่ฮะพี่ดูอย่างนี้สวยเลยนะนี่ฮะ โอ้โหพี่ดูแววตาปู่พี่ดูรอยนะฮะรอยหน้าผากของปู่นี่ฮะ โอ้โหสุดจริง รุ่นนี้สุดจริงครับ รายการนี้พี่นะเลข code number 80เนี่ย เลข code number 80นี่ครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะครับโอ้โหต่อ9รอบนะฮะ รายการนี้สวยเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยกันเลยครับนะรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันที่400บาทนะครับนะรุ่นดวงดีครับนะรายการที่4ครับ ต่อมารายการที่5ครับนะมาเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะเลข code number ครับเลข code number 70ครับนะตอกปอพี่ปีกเครื่องบินพี่อย่างนั้นเนื้อเงินเลยครับรายการนี้เนื้อปีกเครื่องบินอย่างเนื้อเงินครับเหรียญหนาๆแบบนี้เลยพี่ เหรียญหนาๆอย่างนี้เลยพี่อย่างกับปีกเครื่องบินครับ โอ้โหรายการนี้ครับสวยๆอย่างนี้พี่ชายนะครับเนื้อปีกเครื่องบินอยู่ที่300บาทนะครับเนื้อปีกเครื่องบินผมแบ่งปันให้พี่น้องที่300บาทครับนะฮะรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับรายการที่6ครับมาเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาชมพูครับนะฮะลงยาจีวรนะฮะนี่ฮะเลข code number ครับเลข code number 30ครับตอกอชัดเจนครับตอกอชัดเจนตอกเงินทองรวยเฮงครับนี่ครับนะ ตอกโค้ดจอครับนะฮะ อธิบริขารเนี่ยรายการนี้ครับขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่ 450 บาทครับนะฮะรายการนี้ลงยาชมพูครับรายการที่6ครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7นะฮะลงยาส้มครับนะฮะลงยาส้มพี่เลข code number นะครับเลข code number 31ครับนะฮะเนื้ออัลปาก้าลงยาส้มเลข code number 31ลงยาจีวรนะฮะเหรียญสวยๆหนาๆคมๆแบบนี้หน้าหลวงปู่ครึ่งองค์ครับเอียงข้างนะครับหันข้างนะครับรายการนี้รุ่นดวงดีครับนะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่450 บาทนะครับ450 บาทจับคู่กับ450 บาทได้นะครับผมลดให้800นะครับนี่ฮะพี่ชายดูครับดูความสวยนะรายการนี้ครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับพี่ชายรายการที่8มาเป็นเนื้อทองแดงรมดำจะสร้าง299เหรียญ นะฮะจะสร้าง299เหรียญพี่เลข code number 164ครับโอ้โห ไอผมมันนึกก็168นะ168บอกเลยนะครับนะสุดจัดนะครับบอกเลยว่าสุดจัดครับโอ้โหพี่ ดูแววตาหลวงปู่นะครับดูผิวดูหน้าครับนะ คมๆนี่ฮะพี่ดูเนื้อผ้าเนี่ยตรงจีวรหลวงปู่ครับรายการนี้ นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่350 บาทครับขอแบ่งปันพี่น้องที่350 บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะมาแรงหน่อยนะพี่นะน้องกำไรบางๆพี่ชายนะแบ่งปันให้พี่น้องถ้ายกคู่นะฮะขอลดค่าส่งให้ได้นิดนึงนะครับเพราะทุกรายการจะส่งให้ฟรีครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่9รายการที่9ครับเป็นเนื้อ 3K หรือเรียกว่า3กษัตริย์เงินทองนาคครับรายการนี้พื้นเงินหลวงปู่หน้าทองนะครับจีวรนาคครับนะพี่ดูฮะ พี่ดูจีวรนะครับมีลายเนื้อผ้าทุกรายละเอียดเลยครับรายการนี้รายการรุ่นดวงดีนะครับด้านหลังเลข code number หมายเลขเบิ้ลหรือเปล่าพี่หมายเลขเบิ้ลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเลข code number 13ครับตอกจอชัดเจนครับรายการนี้ชุบ3กษัตริย์อย่างสวยพี่ รายการนี้ชุบ3กษัตริย์เปิดที่600 บาทนะครับ รายการนี้ขอเปิดที่600 บาทนะครับรายการที่9ครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่10นะฮะไม่ใช่ชุบทองไม่ใช่สตะไม่ใช่ทองฝาบาทครับแต่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนทองไหล นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนทองไหลพี่มาดูเลข code number ครับเลข code number 106พี่ตอกชอชัดเจนครับมหาชนวนทองไหลรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องเพียงที่400 บาทนะครับเนื้อมหาชนวนทองไหลใครเก็บได้เก็บวันนี้มีแบ่งปันแค่10รายการนะครับใครเก็บได้เก็บนะครับพี่น้องนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับก็มีมาแบ่งปันให้พี่น้อง 10 รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยจัดส่งฟรีครบทุกรายการนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณมากๆครับ